เอ้าสวัสดีนักเรียนครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ใบงานที่ สามจุดสอง แล้วนะครับในชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ ใบงานที่ สามจุดสอง นะครับนั่นเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องการคูณนั่นแหละนะครับ การคูณเหมือนเดิมนั่นแหละที่มีสองหลักกับสามหลักนะครับ แต่คราวนี้ใบงานนี้จะเป็นเกมครับนั่นเลยครับอ่าเป็นเกมครับ เป็นเกมหาทางกลับบ้านนะครับ โดยนักเรียนจะเริ่มเริ่มต้นตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ไวท์บอร์ดนะครับเริ่มตรงนี้แล้วก็หาอยู่ที่มันทำวิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวเราไปที่ไวท์บอร์ดกัน อุ้ยไวท์บอร์ดอยู่ไหนนี่โอเค มานะครับ ไปงานที่ สามจุดสอง นะครับอ้าวเราเริ่มต้นที่ตรงนี้เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับสตาร์ทสีเขียวแล้วกันนี่เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับนักเรียนครับนี่เริ่มต้นที่บล็อกตรงนี้วิธีการเล่นนั่นเองครับอ้าว บล็อกนี้ใช่ไหมนักเรียนจะต้องเอาหกสิบสี่เนี่ยไปคูณกับสิบเจ็ดก่อนนักเรียนทำในเศษกระดาษของนักเรียนนะครับในสมุดของนักเรียนกระดาษนักเรียนหกสิบสี่นะครับหกสิบสี่คูณกับสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่นะครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ พอได้ผลลัพธ์ปุ๊บนักเรียนมาดูว่าผลลัพธ์ของมันน่ะชี้ไปทางไหนนะมันให้เดินไปทางไหนสมมติว่าอ่ะครูทำมาแล้วแหละนะครับไอช่องเนี้ยครูระบายก่อนนะครูทำมาแล้วแหละนะครับอ่ะ หกสิบสี่คูณกับสิบเจ็ดเนี่ยผลลัพธ์ของมันคือเจ็ดร้อยนี่เจ็ดร้อยแปดสิบสองนะครับนักเรียนก็ต้อง ออกมาทางขานี้ออกมาทางฝั่งนี้นะออกออกมาทางฝั่งนี้อ่าระบายฝั่งนี้เลย นะครับระบายฝั่งนี้เลยมาทำตรงนี้ต่อนะครับเห็นไหมคำตอบนี้ใช่ไหมมันมีคำตอบสองอันเนาะแปดร้อยห้าสิบเก้ากับอ่าเจ็ดร้อยแปดสิบสองเนาะพอครูหาคำตอบปุ๊บคำตอบมันคือลูกศรอันนี้เราก็ต้องวิ่งตามลูกศรนี้มามาทำอันนี้นะครับอ่ะให้มาดูครับยี่สิบสี่คูณกับหกสิบสามอ่ายี่สิบสี่คูณหกสิบสามได้เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ครับ อ้าว นักเรียนก็หาคำตอบดูเนาะแต่ครูหามาแล้วนะครับมันได้แปดร้อยหกสิบสี่นี่เห็นไหมครับลูกศรนี้เห็นไหมมันชี้ลงมานะครับชี้เสียงลงมาเนาะอ่าแปดร้อยหกสิบสี่ดังนั้นครูก็ต้องวิ่งมาทำบล็อกนี้อ่านักเรียนไม่งงนะ นักเรียนไม่งงนะครับนี่ค่อยๆหาทางไปบ้านเราอยู่ตรงนี้นักเรียนครับนี่นี่เส้นชัยอยู่นี่นะครับนักเรียนก็จะต้องหาไป ว่าจะต้องไปทางไหนบ้างอ่ะจากนั้นมาทำบล็อกนี้บ้างนะครับบล็อกนี้คือสามสิบห้าคูณกับหกสิบเจ็ดนักเรียนก็ไปหาคำตอบในสมุดของนักเรียนว่าสามสิบห้าคูณหกสิบเจ็ดเนี่ยคำตอบของมันคืออะไรนะครับคำตอบของมันคือแปดร้อยเก้าสิบห้าไหมก็ย้อนกลับขึ้นข้างบนหรือคำตอบของมันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าไหมก็มาบล็อกนี้หรือเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่สิบห้าไหมก็มาบล็อกนี้นะครับแต่ครูหามาแล้วนะครับคำตอบของมันก็คือ ชึบนี่ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับเพราะงั้นก็ต้องมาบล็อกนี้นะครับมาทำบล็อกนี้ต่อ นะคำตอบแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกมันก็จะนำทางว่านักเรียนจะต้องทำโจทย์ข้อไหนไปไปบล็อกไหนไปเรื่อยๆล็อกเรื่อยๆแบบนี้นะครับโอเคไหมก็หาไปเรื่อยๆหาไปหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงมาถึงเส้นชัยตรงนี้นะครับคราวนี้นักเรียนก็ต้องขีดเส้นเนี่ยโยงเส้นให้ครูว่าไปตรงไหนบ้างไปตรงไหนบ้างแบบนี้เห็นไหมครับคราวนี้ไม่ยากไม่ยากเนาะนักเรียนไม่ยากเลยนะครับ อ่านี่คือวิธีการทำบล็อกตรงนี้นะโอเคนะครับเข้าใจแล้วเนาะอ่าเริ่มจากบล็อกตรงนี้นะครับหาคำตอบคำตอบคือช่องไหนก็ไปตามลูกศรนั้นนะครับหาคำตอบคำตอบคือช่องไหนก็ไปตามลูกศรนั้นทำตามลูกศรนั้นไปเรื่อยๆนะครับทำตามลูกศรของฝั่งคำตอบไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นอันนี้บ้างอ่ะอันนี้บ้างอ่ะสามสิบหกคูณกับเจ็ดสิบเอ็ดอ่าสามสิบหกคูณกับเจ็ดสิบเอ็ดคำตอบของมันคือเท่าไหร่ครับนั่นเลยครับ คือเท่าไหร่คำตอบของมันคือสองห้าห้าหกอันนี้ใช่ไหมครับก็ต้องลงมาข้างล่างตรงนี้มาทำบล็อกนี้ต่อ ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะอ่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะโอเค คราวนี้กลับใบงานนี้ง่ายมากกลับไปที่ใบงานนะครับ ไอ้ตรงทางกลับบ้านเนี่ยเข้าใจแล้วเนาะค่อยๆทำทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อกเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ครูก็จะมีช่องว่างมาให้ ช่องว่างมาให้เห็นไหมเยอะแยะเลยช่องว่างตรงนี้พัดตรงนี้เอาไว้เขียนอะไรนะครับอ่าเอาไว้ให้นักเรียนแสดงวิธีทำการหาคำตอบอย่างเช่นบล็อกแรก นะบล็อกแรกคือสี่สิบหกนะครับสี่สิบหกคูณกับสิบเจ็ดนะครับนี่ก็เขียนเลยครับสี่สิบหกคูณกับสิบเจ็ดตั้งเป็นวิธีทำตรงนี้เลยนะสี่สิบหกคูณกับสิบเจ็ดตรงนี้หาคำตอบได้เท่านี้นะครับคำตอบมันคือนี่ใช่ไหมเจ็ดร้อยแปดสิบสองไหมคำตอบเท่านี้นะครับเสร็จปุ๊บก็ขีดช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้ครูแบบนี้แล้วก็ทำลูกศรต่อไปไปไหนไปไหนทีละขั้นตอนทีละขั้นเป็นเส้นทางให้ครูตรงนี้ว่าเธอทำตรงนี้นะมาตรงนี้นะนะครับว่าแสดงวิธีทำให้ครูดูตรงนี้นะครับว่าแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกเธอหาคำตอบได้ยังไงลงในช่องว่างตรงนี้งงไหม งงไหมนักเรียน อ่ะงง นักเรียนงงอ่ะมาดู สมมุติว่าอ่ะ ย่อก่อน นะครับ อ่ะ นักเรียนงง งงไม่งงไม่รู้อ่ะงงไว้ก่อนพวกเธออ่ะ นะช่องแรกนะเนี่ยก็เขียนเลยนะครับอ้าวสี่สิบหก คูณกับอะไรนะ สิบเจ็ดนี่คูณกับสิบเจ็ด จึ๊บ อ่ะ ว่าจะมีคนคูณไม่เป็นเนี่ยจะมีไหมนักเรียนจะมีคนคูณไม่เป็นไหม มันต้องมีเนาะนักเรียนเนาะมันต้องมีอ่ะอ่ะมาลองคูณเลยแล้วกันนะนะคูณไม่เป็นนะครับอ่ะบล็อกแรกนะมันหายังไงอ่า เอาตัวแรกนะครับเอาตั้งหลักให้ตรงก่อนนะตัวแรกคูณก่อนนะเจ็ดคูณหกก่อนอ้าวเจ็ดคูณหกก่อนเจ็ดคูณหก เจ็ดคูณหกได้สี่สิบสองนะครับได้สี่สิบสองนะก็ใส่สองทดไว้สี่นะครับทำเจ็ดก่อนนะทำเจ็ดก่อนนะจากนั้นจากนั้นเนาะมันคูณตัวนี้แล้วใช่ไหมครับต่อไปคูณตัวนี้อีกอ่าต่อไป เจ็ดคูณสี่ อ่าเจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด เจ็ดสี่ได้ยี่สิบแปดนะครับก็ต้องมาบวกกับตัวทดใช่ไหม บวกกับตัวทดตรงนี้ นะก็คือสี่ นะครับก็จะได้สามสิบสองใช่ไหมครับได้สามสิบสองนะครับอ่าได้สามสิบสองตรงนี้โอเค เสร็จละนะครับในของเลขเจ็ด นะครับเลขเจ็ดชึบชึบเสร็จแล้วนะครับอ่ะต่อไปฝั่งของหนึ่งบ้างนะครับฝั่งของหนึ่งบ้างนะครับ เอา หนึ่งคูณหกบ้างสิอุ้ยเดี๋ยวเขียนผิดเขียนผิด อันนี้หนึ่งคูณหกบ้างสิ หนึ่งหกได้อะไรครับนะครับหนึ่งหกได้หกเอานะให้ตรงหลักนะอย่าลืมนะ ถ้าทำหลักเลขเจ็ดก็เริ่มจากหลังไปทำจากหลักสิบก็เริ่มจากหลักสิบไปนะครับได้หก หนึ่งคูณสี่ นี่ หนึ่งคูณสี่ก็ได้ สี่ ขยับหลักมาเรื่อยๆนะครับอ่า อุ้ยโทษทีขีดเส้นเดียวอยู่นะครับอ้าวอันนี้เป็นคำตอบของเอาเจ็ดคูณใช่ไหมฮะ อ่านี่นี้นี่นี่ทวนนะเลยนะเธออย่าเพิ่งงงนะนี่ครูทวนให้ดูนะการคูณเลขสองหลักกับสองหลักนะครับใครงงนะครับ ไอไอสามร้อยยี่สิบสองเนี่ยมาจากไหน มาจากเจ็ดคูณกับหก เจ็ดคูณกับสี่เห็นไหมครับ หกสิบสี่มาจากไหนมาจากหนึ่งคูณกับหก หนึ่งคูณกับสี่เห็นไหมครับสองตัวได้สองบรรทัดแบบนี้เสร็จแล้วเอามาทำเอียงกันได้เลยครับเอามาบวกกันนี่ บวกกันนะ เอ้าบวกกัน ไอตัวนี้มีตัวบวกไหมไม่มีดึงมันลงมา สองนะครับหกบวกสองเป็นแปด สามบวกสี่เป็น เจ็ดอ้าวโอ้ทำไมครูบอลเก่งอย่างนี้เนี่ย นักเรียน อ้าว ได้เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ตรงไหมดูที่ นี่เจ็ดร้อยแปดสิบสองเห็นไหมคำตอบคือตรงนี้กับมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้คำตอบตรงนี้นี่ นักเรียนก็ต้องเขียนแบบนี้ไว้นะครับจากนั้น จากนั้น พอเธอต้องทำอันนี้ยี่สิบสี่คูณกับสามสิบหกอ้าวในบรรทัดช่องว่างเธอก็มาเริ่มเขียนต่อเลยเขียนต่อตรงนี้ ว่า ยี่สิบสี่ คูณกับอะไรครับ คูณกับอะไรฮะคูณกับสามสิบหกอ่าโอเคแล้วก็หาคำตอบไปนะครับ เธอหาคำตอบไปเรื่อยๆ อืม หาคำตอบไป หาคำตอบเสร็จแล้วปุ๊บมามันได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ได้ตัวนี้ใช่ไหมเป็นสามสิบห้าคูณหกคูณหกสิบเจ็ดใช่ไหมก็มาแสดงวิธีทำตัวนี้สามสิบห้าคูณหกสิบเจ็ดตรงนี้อ่ามาแสดงวิธีทำให้ครูดูตรงนี้ อ่าเป็นเป็นร่องรอยตรงนี้ว่าเธอคิดจริงนะเธอหาคำตอบมาจริงๆนะเธอไม่ได้ไปกดเครื่องคิดเลขจากมือถือมานะแหมครูก็จะได้รู้ว่าเธอคิดเองจริงๆเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ครับโอเคไหมระบายสีตามช่องตรงนี้ว่าเป็นเส้นทางเป็นแบบไหนมาถึงเส้นชัยตรงนี้ส่วน ไอ้ตรงรอยประด้านล่างก็แสดงวิธีทำให้ครูเป็นทีละข้อทีละข้อทีละข้อมานะครับครูมีเว้นมาให้เยอะเลยนะครับเป็นกระดาษตั้งหน้านึงนู่นนะครับพออยู่แล้วครับโอเคใบงานที่ สามจุดสอง ก็เท่านี้ไม่ยากนะครับได้เลยครับถ้ายากก็ติดต่อครูได้ในช่องไลน์ที่แอดกันไว้นะครับโอเคสวัสดีครับ